รเสริญพระบารมีที่ได้ยินกันทุกวันนี้นะคะก็มีการปรับเปลี่ยนเนื้อร้องมาแล้วหลายครั้งเลยค่ะคุณน้ำอ้อยแจ่มจิตจะพาไปฟังต้นฉบับเสียงเพลงสรรเสริญที่เราฟังในปัจจุบันซึ่งมีอายุย่างร้อยปีเลยค่ะ
เสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีจากแผ่นเสียงครั่งยังคงชัดเจนแม้จะมีอายุเกือบร้อยปีเพราะถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีที่พิพิธภัณฑ์ธงชาติไทย นี่คือต้นฉบับเนื้อร้องพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกที่ทรงประกาศใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันสี่ร้อยห้าสิบหกเพียงปีเดียวก่อนนานาชาติเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ท่วงทำนองยิ่งใหญ่คุ้นหูคนไทยยังคงใช้จนถึงปัจจุบันถูกนำเผยแพร่อีกครั้งในวาระก้าวสู่ปีที่หนึ่งร้อยของบทเพลงประจำสถาบัน
รัชกาลที่หกต้องการให้มีคำที่กระชับขึ้นนะครับและประการสำคัญคือต้องการที่จะเปลี่ยนคำร้องสุดท้ายที่เป็นคำว่าชนี้เป็นชโยเพื่อแสดงถึงชัยชนะของประเทศชาติซึ่งเป็นเขาเรียกเป็น war cry นะภาษาอังกฤษเรียก war cry หรือหรือเอ่อเป็นคำที่อุทานออกมาในขณะที่ทหารได้รับชัยชนะเมื่อเข้าสู้รบ
เพลงสรรเสริญพระบารมีของไทยเดิมใช้ทำนอง God Save the Queen ของอังกฤษโดยประพันธ์คำร้องเป็นภาษาไทยให้ชื่อว่าจอมราชจงเจริญบรรเลงถวายพระเกียรติในรัชกาลที่สี่ก่อนพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าจะมีพระราชประสงค์ให้ประพันธ์เพลงประจำสถาบันขึ้นใช้เอง ในยุคแรกที่มีการเปลี่ยนบทเพลงประจำสถาบันพระมหากษัตริย์จากเพลงจอมราชจงเจริญมาเป็นเพลงสรรเสริญพระบารมีจึงมีการสั่งทำนาฬิกาปลุกขึ้นมาเป็นพิเศษค่ะโดยบรรจุเพลงสรรเสริญพระบารมีลงไปเพื่อให้ง่ายต่อการเผยแพร่และนี่คือหน้าตาของนาฬิกาปลุกในยุคนั้นค่ะ
มีตำนานกล่าวไว้ว่านาฬิกาชุดนี้เนี่ยนะครับ ลูกท่านหลานเธอในสมัยเป็นบรรณาจารย์นะครับ
ผู้ผลิตเองก็จะบรรจุ ตัว cylinder drum ซึ่งเป็นโน้ตเพลง นะครับเข้าไปในระบบปลุก นะครับก็เป็นเพลงซึ่งแต่ละ แต่ละผู้ผลิตเขาก็จะเลือกสรรลงมานะครับแล้วก็เพลินสำหรับเกี่ยวกับบ้านเรานี่ก็คือเป็นเพลงสรรเสริญพระบารมีนั่นเองครับก็คงจะใช้เพื่อ เผยแพร่เพลงแล้วก็ใช้เกี่ยวกับการมอบให้ บุคคลซึ่ง เกี่ยวข้องหรือ อยู่ใน ตระกูลนะครับ
เรากำลังก้าวสู่ร้อยปีแล้วอยากให้คนไทยร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีให้ถูกต้องหลายคนร้องผิดแล้วนะครับเพราะเพลงสรรเสริญพระบารมีแต่ละวันนั้นได้ฟังน้อยกว่าเพลงชาติไทยเด็กรุ่นใหม่ร้องไม่เป็น
บทเพลงสรรเสริญพระบารมีฉบับคณะในบุตรมหินซึ่งเป็นการบันทึกเสียงครั้งแรกในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม เล่นผ่านกระบอกเสียงไขขี้ผึ้งวิทยาการแรกสุดของงานบันทึกเสียงหรือแม้แต่เพลงสรรเสริญพระบารมีฉบับแม่ปุ่นแม่แป้นทำนองไทยเดิมฉบับเดียวในประวัติศาสตร์ยังถูกนำมาสาธิตเป็นความรู้ให้กับผู้สนใจรำลึกประวัติศาสตร์บทเพลงสำคัญที่พิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยน้ำอ้อยแจ่มจิต Thai PBS รายงาน